สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ อยากจะทำอีกช่องจังเลย <laughs> คนดูน้อยมากนะคะ ก็เลยห่างหายไปนะคะ หมดกำลังใจในการทำอ่ะโอเค วันนี้มาพบกับ Random นะคะ ในหัวข้อแปลกประหลาดกันเหมือนเดิม หัวข้อนี้ก็คือ ความน้อยใจของเขานะคะ ส่งผลกระทบอย่างไรในความสัมพันธ์ความรักของคุณนะคะสำหรับคนมีคู่มีประเด็นนะคะ วันนี้มาพบกันก็จะเริ่มเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงต้องขออภัยนะคะ เสียงมันอาจจะไม่ชัด เพราะว่าเป็นหวัดตลอดนะคะ มาเป็นเขาเรียกอะไรนะเรื้อรังแพ้อากาศเรื้อรังมาเป็นเดือนแล้วมั้งบางทีก็มีจะสองสามวันหายแล้วก็เป็นอีกนะเพราะว่ากินกาแฟเย็นนี่แหละ กินน้ำเย็นก็เลยไม่หายสักทีนะคะ Five of Wands เนี่ยคุณมีปัญหากันจริงๆนะคะไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็ Six of Cups คุณอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะอาอายุวัยได้หมดนะคะ Three of Wands ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ มีความมั่นคงทางด้านการงานหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเออมันเป็นพลังงานของการเสพติดกัน โอเค คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าอาจจะเป็นคนในสายงานนะคะ ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตกว่าคุณ แต่เขาไม่สามารถจะมาให้คอมมิชเมนต์ได้ แต่เขาหลงเสน่ห์คุณแน่นอน คุณอาจจะไปรู้มารับรู้มาว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อยากเย็นนะคะ ความน้อยใจของเขาส่งผลกระทบอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะทำให้อืมทำให้เขาหยุดพูดหยุดคุยกับคุณไปได้ หยุดติดต่อ หยุดสื่อสารนะคะเอ่อ Six of Swords เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะอาจจะแบบเหมือน หรือตัวคุณก็ได้นะที่ความสัมพันธ์นี้เขาน้อยใจก็เหมือนกับว่ามันมีอุปสรรค มันมีเรื่องระยะทางนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ก็คือ ความน้อยใจของเขาเนี่ยอาจจะทำให้ด้วยความที่ว่าคุณสลับกันได้นะคะ คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าตัวเขามีอยู่แล้ว แล้วคราวนี้มันไม่สามารถมันเป็นอุปสรรคไงในความสัมพันธ์ ความน้อยใจของเขามันทำส่งผลให้ไม่พูดไม่คุยกัน ไม่ติดต่อไม่สื่อสารอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่คุณสองคนหรือจะมีหนึ่งคนที่แบบหลงไหลเคซี่คลั่งไคล้อีกคนมากนะคะ อยากมามอบความรักให้นะคะ เป็น Eight of Chalice ขึ้นมานะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะทำไมทำไมถึงบอกว่าดีขึ้น มันจะทำให้มีความสุขมากขึ้น หรือตัวเขามองว่า เอ่อหรือตัวคุณก็ได้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความสุข มันทำให้เติมเต็มนะคะ ตัวใครหนึ่งคนในที่นี้อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ถ้าเกิดอีกคนติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นคนโสดค่ะนะคะ เข้ามาเข้ามาเลือกหัวข้อ Random นี้ เล่นหัวข้อ Random นี้ แล้วมีประเด็นกับคนคนนี้ คนที่แบบว่าดูเจ้าชู้ ดูมีทางเลือก มีตัวเลือก คุณอยากจะ หรือตัวคุณก็ได้อยากจะแบบ ตอนนี้มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ มีเป็นตัว มีตัวเลือกเยอะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ โดยแบบเหมือนเลือกคนใหม่ไปเลยนะคะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ย คุณแบบไม่อยากไปต่อเขา เพราะคุณรู้อยู่แล้วมันไปต่อกันไม่ได้นะคะ เพราะเขามีความสัมพันธ์อยู่แล้ว เป็นคนที่มีฐานะการงานมั่นคงร่ำรวยนะคะ นั่นแหละนะคะ เพราะคนฐานะดี การเงินดีเนี่ย พวกนี้จะมีครอบครัวอยู่แล้ว ทั้งนั้นเลย ตาม ตามสไตล์นะคะ เบสิก น้อยมากที่จะไม่มี คนใน ใน ในความสัมพันธ์นะ เออ พอคุณไปรู้มาเนี่ย มันก็ทำให้ มันก็ส่งผลให้คุณอาจจะตัดสินใจอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็หยุดพูดหยุดคุยกับเขา หยุด take action หยุดดูแล หยุด take care เขาอะไรเงี้ย ก็ทำให้เขารู้สึกน้อยใจคุณ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ก็คือมีการเงียบนิ่งกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนตัวเขาคุณก็พยายามไม่ส่องเขานะ แล้วก็หันไปโฟกัสเรื่องของการลงทุนการงานและเรื่องของตัวเอง Seven of Wands คุณอาจจะไม่ไว้ใจคนคนนี้แล้ว อาจจะ อาจจะ อาจจะต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ให้ความยุติธรรม แล้วทำให้ เอ่อ เขาน้อยใจและทำให้เขาคิดถึงคุณ นะคะ ทำให้เขารู้สึก เอ่อ alone เงียบเหงา หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ความน้อยใจของเขา การหยุดพูดหยุดคุย ของเขา แล้วเขาหันไปสนใจครอบครัวเขาเนี่ย มันทำให้คุณ เอ่อ ทำให้คุณรู้สึกเหงานะคะ เหมือนมีแฟนเหมือนไม่มีนะคะ เป็น เป็นได้นะ อ่า ลองไปสลับเรื่องราวดู คุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มีประสบการณ์ทางด้านความรักมาเลยมาก่อนนะคะ เป็น เอ่อ ดี เอ็ม เพจ เนี่ย เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้นะคะ อืม หมายถึงมีความอบอุ่น มีความเป็นแม่ มีความ มีความ เป็นผู้ใหญ่อะนะ ในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะดูแลเขาดีนะคะ ดูแล take care เขาดี อืมหรือตัวเขาก็ได้นะ ที่เคยผ่านประสบการณ์ครอบครัวมาแล้ว Temperance มีการอยากเริ่มต้นนะคะ Two of Wands เหมือนรอคอย ตัวคุณก็ได้อาจจะรอคอยการการ move on การเริ่มต้นนะคะ รู้สึกแบบช่วงนี้คุณอาจจะทำงานไม่ได้เต็มที่นะ อืมมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงาน เพราะคุณมัวแต่คิดเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีความผิดหวังเสียใจนะคะ มีการบล็อก มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้นนะคะ มีหนึ่งคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็มีหนึ่งคนที่หวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ยังไม่ยอมปล่อยเขา แต่จริงๆ แล้วตัวเขาอาจจะไปจากเรานานแล้วนะนะคะ ตัวคุณหรือเปล่าที่ยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ยังคิดถึงยังวนเวียนกับความสัมพันธ์นี้จริงๆอ่ะเขาตัดสินใจไปนานแล้วตั้งแต่เขาบล็อกเรานะคะ ตั้งแต่เขาบล็อกคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมเขาไปเลือกครอบครัวเขาเลือกความถูกต้องหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ปล่อยให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ กับตัวเขา แล้วก็คอยพยายามที่จะ move on แล้วก็พยายามเริ่มต้นใหม่ นี่คือความน้อยใจของเขานะ ความน้อยใจของเขาก็คือเขาอาจจะอยากเก็บคุณไว้นะคะ เป็นคอลเลกชันหรือเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่มันไม่มีไพ่ของ High Priestess ขึ้นมาหรอก เพียงแต่ว่าไพ่มันทิศทางแนวโน้มไปเหมือนกับว่าอีกคนหนึ่งมีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วชัดเจนอะอืม แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยากนะคะ แล้วก็ยิ่งมีระยะทางด้วยนะ อยู่ไกลกันด้วยนะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามันคาราคาซังในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาอาจจะต้องการนะคะ ให้คุณทำตาม คือ Emperor เนี่ยมันเป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์อยู่ control อยู่แล้ว เขาเป็นคนอยากให้ คือถ้าเขาเขาไม่สนใจหรอกว่าสิ่งที่เขาทำหรือคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่เขาจะยึดตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้ว แล้วเขาก็คิดว่าคุณรับได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องการให้คุณแบบทำตามที่เขาบอกอยู่เฉยๆ แบบถึงเวลาเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ พอเขาคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ลักษณะนี้ไม่ได้ต้องการมีความสัมพันธ์ที่เป็นรอง อยากจะเป็นที่หนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องการที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้ชัดเจนนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจนะ ก็เลยมีการแบบบล็อกกัน มีการแบบไม่คุยกันนะไม่ติดต่อไม่สื่อสารนะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะปลดบล็อก หรือว่าลดกำแพง ลดอีโก้อะไรของเขาลงแล้ว แต่ก็ไม่ทันแล้ว คุณมีความอยากเริ่มต้นใหม่มากกว่านะคะ ไม่อยากอยู่ตรง ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะคะ รักเราสองสามคน ประมาณนี้นะคะ ความน้อยใจของเขานี่ส่งผลกระทบอย่างไรในความสัมพันธ์ ก็ส่งผลกระทบให้คุณกล้าตัดสินใจที่จะแบบเออไม่เอาแล้วไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะดูรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตนะคะ แล้วคุณก็ไม่ใช่ที่หนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์นี้อย่างรุนแรงเนาะ โอเคค่ะ ตรงไม่ตรงอย่างไร ชอบไม่ชอบอย่างไร กดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอเป็นค่าครูนะคะ ไม่งั้นจะไม่มีกำลังใจทำคือทำคลิปแล้วไม่มีคนดูนี่เราก็ไม่ค่อยอยากจะทำนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ